เออน่ะ
อืม อืมเอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจฟ้ามารีวิวนะคะ ไร่สามใบเถาสตรอเบอรี่สดๆเลยค่ะ เขาเปิดให้เข้าชมแล้วนะคะ เปิดให้เก็บเองแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ชิมกันได้จ้า อันนี้ชิมก่อนนะคะ อืมอร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวนะคะมาให้ก่อน นี่แหละค่ะ ตรงนี้นะคะเนี่ยเลยพระใหญ่เรามานิดเดียวนะคะ
นี่ไงแม่ค้า
เลยทางขึ้นอ่าวัดบรรพตมโนรมของเรานะคะ ก็จะมีอ่าแบบนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ มีหลายแบบนะคะ แบบอ่าเป็นอ่า อะไรเขาเรียกอะไรเป็นเป็นน้ำนะคะ ออกมามันก็มีแล้วสกัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
สังกัดสกัดสกัดสกัด
แต่ถ้าแบบสดๆเนี่ย แต่ส่วนมากอะ
นี่แบบสด
จะกินแบบสดๆนะคะ อร่อยมากเลยจ้า อันนี้ร้านเพิ่นให้ชิมนะคะ มาบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเพิ่นเอาถ่ายรูปเอาไปก็ได้ เพิ่นว่าเอาไปโปรโมทให้ก็ได้ไปรีวิวให้ก็ได้นะจ๊ะอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าแช่เย็นๆเลยนะคะ โอ้เจ้าของร้านนั่งอยู่นะคะนี่ค่ะ
ๆ นี่เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านอันนี้แบบแบบนี้กี่บาทคะพี่แบบนี้นะอันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
หนู ตัวสดจะแพงกว่าตัว
สดๆนะคะ
อันนั้นบอก
มันแสบด้วยค่ะเพราะว่ามันแช่เย็นนะคะอ่าอันนี้ <laughs> สดๆค่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะ แบบนี้
นี่
เดี๋ยวเราก็จะได้เอากลับไปฝากลูกสาวด้วยค่ะ
แขกกำลังเข้ามา
สดๆ
แขกเข้ามา
ค่ะ สดๆอยู่ทางนี้ค่ะ สดๆอยู่ทางนี้อ้อมีลูกค้ามานะจ้า
นี่ลูกค้าเพิ่นมาแล้ว
อ่าเราจะพาเข้ามาดูนะคะมาชมนะคะเพื่อนบอกว่าให้ ให้ชมได้ แต่วันนี้ไม่ได้ให้เก็บนะ วันนี้ก็คือ
ก็
อ่า วันนี้ไม่ได้เก็บนะคะ จะสามารถพาอ่าชมได้นะคะก็คือเป็นสวนสตรอเบอรี่ค่ะไอสวนสตรอเบอรี่นะคะ ไร่สามใบเถาวิวสวยมาก
ดูลูกนี่ไงนี่ไงลูกสดสดๆนี่นี่นี่ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่ไง
นะคะลูกลูกเขาอยู่ไหน นี่ไงคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ใกล้ใกล้จะได้เก็บแล้วตัวนี้นะ
ตัวนี้ใกล้จะได้เก็บแล้วมั้งนี่นะคะนี่
ใช่ต้องต้องรอให้มันแดงหมดมั้ง
เออรอนี่ค่ะ มันก็จะมีนี่นี่ตรงนั้นแดงมากเลยนะคะ นะคะ นี่ไงคะ นี่ไงคะ นี่ไงคะก็แดงประมาณนี้แหละค่ะนี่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 ตรงนี้นะคะนี่
อืมอืมนี่ใกล้แล้วลูกนี้นะ
นี่นะคะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือไร่นะคะ สตรอเบอรี่ของเรานะคะ เลยพระใหญ่นะคะบรรพตมโนรมมาเนี่ยนะคะก็ยังไงคะจุดชมวิวก็มองไปก็จะเห็นพระใหญ่เลยค่ะนี่นะคะ
อู้ลืมใส่หมวก
อยู่ตรงนี้
นี่ไงผ้าใหญ่เล็ก
อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นพระใหญ่เลยค่ะ อันนี้ เห็นนะคะเห็นนะคะ มาได้นะคะ มาได้นะคะเดี๋ยวป้ายสบายดีมุกดาหารนะคะ อันนี้ก็คือกว่าสิปลูกได้เนี่ยก็บ่แม่นของง่ายนะคะปกตินี้มันจะอยู่ภาคเหนือเนาะสตรอเบอรี่นี้เนาะเพราะว่าต้องเป็นบรรยากาศที่แบบว่า
อืม ต้องดูแลเป็นพิเศษเนี่ยดูเขา
ต้องอ่า
ใส่น้ำ
ใช่ เพราะว่าอะไรนะ
ตลอดเลย
เพราะว่าอ่า
อืม
เขาต้องการความชุ่มชื้น สวัสดีค่ะ เจ้าของอ่าสวนนะคะ พอดีมารีวิวค่ะ ดูเลยเลยมา
มีอะไรแนะนำไหมเฮีย
อ๋อเสียดายเนาะ เสียดายเนาะเก็บไม่ได้นะคะ
มาแนะนำหน่อยเป็นยังไง
เสียดายเก็บไม่ได้วันนี้พอดีฉีดฮอร์โมนเพื่อนคุยโทรศัพท์
แนะนำหน่อย มาแนะนำมาแนะนำหน่อยครับทำยังไงฮะ เอาบ่โอ้บ่
เพื่อนจะคุยโทรศัพท์อยู่
โอ้มันคุยโทรศัพท์
มาที่นี่มาถ่ายรูปได้นะคะ
ให้เฮียมันมาแนะนำมันจะได้ อืม
ถ่ายรูปได้ค่ะ
เก็บยังไง
ถ่ายถ่ายรูปได้นะคะ ค่ะ ถ่ายรูปได้นะคะ นี่ค่ะเจ้าของสวนจะอธิบายอะไรไหมคะ พอดีจะเอาลงเพจให้ค่ะ
เออ ให้เพื่อนให้เพื่อนอธิบายด้วย เออ
เพจเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่านะคะ
โปรโมท
ครับผมก็
อ่าค่ะพอดีเซอร์มาเจอเจ้าของร้านเลยค่ะ
อ่า นี่นี่ครับเจ้าของสวนครับ นี่ของแท้เลยครับ
ผมลงไปโพสต์
เออเจ้าของสวนเลย
อ่า
ผมลงไปโพสต์ตลอดนะ ผมก็ลงโพสต์ตลอด
ครับ
ค่ะ เพจเจ๊ฟ้า
เก็บ
เนี่ย
สรรหามาเล่าเด้อค่ะ
ยังไงมายังไงครับ
นี่
เด้อ
สตรอเบอรี่พันแปดศูนย์
ตัวไหนที่น่าเก็บแล้วโอ้
โอ้อันนี้มัน
จาก
อันนี้อันนี้
มันพอดีเก็บ
เชียงใหม่
น่าเก็บได้แล้วไหมเฮียเนี่ย
เลยว่ะเนี่ย
จากเชียงใหม่นะครับ
จาก
ตัวนี้ตัว
อ่
เชียงใหม่
นี้จริงๆ
า
เก็บได้แล้วใช่ไหมครับนี่
เก็บได้ครับ
โอ้มัน
แต่ว่า
แต่พอดีเรา
ต้องเรา
วันนี้เพิ่น
ฉีดฮอร์โมน
ต้องดูดูผลมันบ่
เพิ่นฉีดฮอร์โมนไง
เราฉีดฮอร์โมนไงเราก็เลยไม่อยากให้เก็บ
โอ้
อืม
ต้องแดงแบบนี้ทุก
อ่า
ทั้งทั้งหมด
มันไม่ต้องแดง
ต้องแดง
เลยไหมโอ้
นะมัน มันแป๊บเดียวเนี่ย
โอ้ปกติตอนนี้เก็บได้เลย
นึกว่าต้องรอมันแดงเนาะ
เนี่ยเนี่ย ธรรมดาเนี่ย
โอ้นี่เอาใกล้ๆเลย
เก็บไปปุ๊บเนี่ย
อืม
พี่เขียว
ไม่เกินชั่วโมงเนี่ยแดงหมดเนี่ย
โอ
โอ้แป๊บ้เดียวบ่ครับ
อ่าไม่เกินชั่วโมง
แป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ
นึกว่ามัน
เนี่ยเนี่ย
นึกว่ามันต้องรอวัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ย
สองวันเลย
เนี่ยไม่เกินชั่วโมงเนี่ย
นี่ไง นี่
เออ
เนี่ย
นี่บ่นี่
นั่นแหละ
โอ้นี่แดงสวยเลย
เออเออนี่นี่นี่เออ สวยนี่
อ่า มันไม่ถึงชั่วโมงหรอกนะ
อันนี้มันต้องความชุ่มชื้นต้องมีตลอดบ่คะหรือว่าจังใด
โอ้บ่
ผมให้น้ำมันตลอดนะครับ
ให้น้ำตลอดเนาะคะเนาะ
เพราะว่ามันร้อน อากาศมันร้อนเราต้อง
โอ
เราต้อ้งอบมัน
อื
ต้องให้มันให้มันเย็นตลอด
ม อันนี้ให้ปลูก
ให้
ปีละครั้งบ่คะหรือว่าจังไงปีละครั้งปลูกเดือนเดือนไหนคะช่วงประมาณเดือน
ปีละครั้ง เดือนกันยาผมมาผมมาสิงหานะมาตัดหญ้าเริ่มวางถุง
มา โอ้
อืม
วางถุงแล้วก็ปลูก
อ่าอยู่อยู่จังหวัดไหนคะปกติ
ผมปลูกกันยาอยู่เชียงใหม่ครับ
โอ้อยู่เชียงใหม่เลยมาจากเชียงใหม่
โอ้มาไกลนะครับนี่นี่นี่มา
ครับ
เลย
มาตั้งหลักอยู่มุกดาหารเลยนี่
ผมเชียงใหม่เลย
อันนี้เอ่อมาเช่าที่บ่คะนี่ปลูก
โอ้ย ครับมาเช่าที่เขามุกดาหารนึงทำมาเป็น
โอ้ มูลหาทำไม่เป็นไม่มีใครทำหรอกค่ะ
เออไม่มีใครทำหรอกครับ
โอ้
มันจะต้องเอาใจใส่มันขนาด
อืม
อ
เนี่ยพอมันออกดอกออกอะไรต้องเอาใจใส่มันขนาดเนี่ยเนี่ยออกดอกเลยเนี่ยแล้วก็เอาจะออกลูกเลยเนี่ย
ืม โอ้
นี่มันออก
อันนี้อันนี้มันเอ่อมันมันมันกี่วันครับ มันมันมันถึงเป็นผลผลิต
เห็นเห็น
สองเดือน
ดูดีๆ
นะ
สองเดือน
สัมภาษณ์ไปเลย
สองเดือนประมาณสองเดือนครึ่ง ถ้าเต็มที่ก็สามเดือน
อ๋อ ถึงถึงได้เก็บผลผลิตใช่ไหมครับ
สองเดือนครึ่งก็เริ่มเก็บได้แล้ว นี่เขาก็มาเก็บไปแล้วนะมาเก็บไปวันเว้นวันวันเว้นวันนะเพราะเราไม่ให้เก็บทุกวัน
อืม โอ้เก็บเวลาเก็บเนาะ
เพราะว่ามันลูกขาวอ่ะ มันจะไม่ทันแดงนะมันจะ
ครับ
มันรุ่นมันไม่ต่อกัน นั่นแหละเราก็ต้องนั่น
สวยสวย
อ๋อ
สวยมากเลยเดี๋ยวนี้
ก็ผมก็เข้าไปเข้ากลุ่มกันหลายกลุ่มมาแล้ว
โอ้โห เข้าดูครับเพจ
รักมุกดาหาร
ค่ะของเจ๊ฟ้าเป็นอ่าเป็นเพจเจ๊ฟ้า
อ่าเข้าเลยครับแชร์
กลุ่ม
สรรหามาเล่าค่ะเออเดี๋ยวก็จะเห็นเจ๊ฟ้าอ่า
อ่า อ่า
ไปตามกลุ่มต่างๆนั่นแหละ
อ๋อ สวทก่อน
ไม่ค่ะ เป็นอ่า เป็นเพจของหนูนี่แหละค่ะ
อ๋อนึกว่าของสวท
หนูก็ เห็นเห็นวันนั้นเห็นเพจเพิ่นโพสต์ลงไปว่าสามารถให้เก็บได้แล้วก็เลยอยากมาเก็บนะคะ
ครับครับ กันนั้นผมก็ลงโพสต์ไปนะ
เออนั่นแหละค่ะ
ครับ
อาจารย์ YouTube ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าค่ะ
ครับผม
อันนี้
ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนกัน
ปีละครั้งเนาะค่ะเนาะมาปลูก
มาดูครับปีละครั้ง
อืมปีละครั้ง
นี่ปีละครั้งปีละครั้งนะคะอันนี้
ปีละครั้งครับ ครับผม
มาปลูกนะ คือแบบว่า อ่า ปกติแล้วก็คือ อ่าสตรอเบอรี่นี่ก็คือ อ่า มันจะอยู่ในอ่าอากาศที่แบบว่า ชื้น
ชื้น
อืมเหมาะสำหรับภาคเหนือ
อ๋อมันอยู่ภาคเหนือ เมืองเหนือเนาะ
อ่าชื้นเย็น
เออเหมาะสำหรับภาค
อากาศอืม
ชื้นเย็นมีน้ำค้าง
เหนือ เออ แต่ว่ามุกดาหารเรานี่ไม่ค่อยจะมีใครปลูก
อืม
ไม่ค่อยมีใครปลูกค่ะแต่
แล้วถ้ามันหน้าร้อนเราทำยังไงนี่ครับ
เออหน้าร้อนทำยังไงคะหน้าหนาว
ต้องต้องขึ้นสแลนไหม
ไม่หรอกผมก็มีนาผมก็เก็บแล้ว
เอาแบบนี้เลยบ่ โอ
โอ้
มีนาผมก็เก็บแล้วครับ
้ถึงมีนาถึงมีนาก็คือปลูก
มีมีนาเนี่ยหมายความว่าหยุดเลยแม่นบ่
ผมเก็บแล้วผมเคลียร์หมดแล้ว ผมเก็บหมดแล้ว
ยกขึ้นหน่อยกล้องมันเห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
เออ มีนานี่ก็คือเก็บไม่ได้ปลูกแล้วเพราะ
มีอ่าครับ
อืมมันเหมาะกับหน้าหน้าหนาวเนาะโอ้
ว่ามันร้อนมากอะเนาะค่ะร้อนมาก
ครับ
เนี่ยเนี่ยเพิ่งรู้
มันร้อนมากมัน
เออ
เลยเนี่ยเพิ่งรู้วันนี้เลยเนี่ย
มันปลูกไม่ได้ เพียงแต่ว่ามันไม่ตายหรอกมันไม่ตายแต่เราอยู่มันไม่ได้ผลประโยชน์อะไร
มันไม่ตาย โอ
เราไม่มีรายได้อะไรไง
อืม
้
ครับ มันไม่มีรายได้อะไรเราก็เลี้ยงมันได้
พูด
แต่ว่ามันมันจะไม่ออกหรอกออกลูกหรอก
อื
พูด
ม
มัน
ง่ายๆเนาะต
มันไม่ตายหรอก
ต้องปลูกตามฤดูกาลมันเนาะเหมือนข้าวเหมือนอะไรเนาะ
อ่าตามฤดูกาลนะครับ
อื
ครับ
มเหมือนข้าวนี่เนาะ
ครับ
แสดงว่าในมกฮาดีมีที่เดียวเนี่ยเหรอคะที่ปลูกสตรอเบอรี่
ผมก็ไม่ได้ไปเลาะที่อื่นนะ
เออ เพราะว่าเห็นโพสต์ว่าจะมีที่เดียว
น่าน่าจะมีที่เดียวนี่แหละ
อ่าผมมีที่เดียวแล้วก็
นี่แหละ เออ
มันจะมีรับมาขายอยู่กาลาตีนะ จะมีอยู่
โอ้ใช่เขารับมาขายอันนั้นน่ะแต่ว่าเราอยากแบบว่า
อ่า อ่า
บรรยากาศสดๆไง อันนี้คือเขาเขามาแบบว่าสดๆเลย
อ่ากาลาตี คือว่าใหม่ๆเนี่ยมันกรอบ
ค่ะกรอบเมื่อกี้ชิมก็กรอบค่ะ
อ่า มันกรอบมันหวาน อ่า มันกรอบหวาน
ค่ะ ชิมกรอบมากเลย
นะเพราะมันไม่ได้
มันได้สดเนาะ
มันมันสดสดไง มันสด
อ่า
ใช่ครับ
มันกรอบมันหวาน
ค่ะเชิญชวนเลยค่ะ เชิญชวนมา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 อัน
ครับเชิญชวนเลยครับ ถ้าใครสนใจที่จะมาเก็บสตรอเบอรี่
อืม
มาเก็บได้ที่ไร่สามใบเถา
ไร่
เอ่อ
แอน
สามใบ
ตรง
กระต่าย
เถา
ทางเลี่ยงเมืองเนาะทางเลี่ยงเมือง
อ่าบายพาส ภูมโนลมนะครับ เชิญเลยครับ
อ่า
มองไปก็จะเห็นพระใหญ่
ครับ
ขึ้นไปไหว้พระใหญ่แล้ว
ค่ะ
อ่าเก็บได้ทุกคน
ก็มา
ค่ะเก็บได้ทุก
มีของฝากเนาะ
อ่าเก็บได้ทุกคน
คน
มาเก็บของฝากของต้อน
ครับผมครับ
ก็ ราคาก็อาจจะมีร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบที่ขาย
อ่า กันเองราคาก็กันเองครับ
ราคากันเองค่ะ
มาเก็บมาเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ปิดวะ
อ่า